ขบวนการฟอกขาวทักษิณสำเร็จ นายใหญ่รอด ลุ้นลูกน้องติดคุก ระเบียบกรมราชทัณฑ์ลงวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ให้ดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขัง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีสาระสำคัญคือการพิจารณาให้คุมขังนักโทษนอกเรือนจำ อาทิ บ้าน หรือเรือนจำ กำลังเป็นที่ถกเถียงว่าออกระเบียบเอื้อนักโทษชายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและนายใหญ่ของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ ล่าสุด นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่านายทักษิณนั้นเข้าเกณฑ์ เพราะโทษไม่เกิน สี่ ปี ไม่ได้เป็นบุคคลที่อยู่ในข่ายน่ากลัวของสังคม เช่นโทษฆ่าข่มขืน ซึ่งจำเป็นต้องถูกคุมขังในเรือนจำ หากเป็นโทษที่ไม่เป็นภัยต่อสังคม ในระบบสากลสามารถคุมขังนอกเรือนจำได้รวมถึงเหลือโทษน้อย ส่วนการเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจของนายทักษิณที่มีกำหนด สามสิบ วัน หกสิบ วัน และ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนั้น เป็นเรื่องของแพทย์ และอำนาจผู้บัญชาการเรือนจำ อธิบดีไปจนถึงรัฐมนตรี ทั้งนี้หากดูจากตัวเลขในวันนี้มีนักโทษที่พักรักษาตัวในโรงพยาบาลมากกว่า สามสิบ วันเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ไม่ได้มีคนเดียว และที่อยู่ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ผ่านมาก็มีหลายคนแต่ไม่ได้เปิดเผยเมื่อถามว่าจะแปลกหรือไม่ที่ขณะอยู่ต่างประเทศ อดีตนายกดูแข็งแรง แต่เมื่อมาถึงไทยกลับป่วยจนต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนายสมศักดิ์บอกว่าต้องลองถูกคุมขังสัก สองถึงสาม วัน ชีวิตมันเครียด ถ้าจะต้องเสียอิสรภาพ ลองเข้าไปสักคืนสองคืนจะนอนไม่หลับ คนอายุมากมีความดันป่วย เป็นความเสี่ยงที่ผู้บัญชาการเรือนจำหรืออธิบดีกรมราชทัณฑ์จะคุมขังไว้ ทุกคนต้องการความปลอดภัย ไม่ต้องรับผิดชอบมากเมื่อเกิดขึ้นจึงมีเหตุผลที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อให้ผู้ต้องขังมีความปลอดภัยมากที่สุด หรือแม้กระทั่งพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันอาการป่วยของทักษิณว่าผมถามหมอตรงๆท่านยืนยันว่าป่วยจริงมีหลักฐานตามที่ปรากฏจริงและจากรายงานของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เรือนจำพบว่าผู้ป่วยเป็นหลายโรคคัดพบว่าผู้ป่วยเป็นหลายโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดความดันโลหิตสูงและเป็นความเห็นของแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่ยืนยันว่าป่วยจริงทั้งนี้แม้ฝ่ายรัฐบาลจะชี้แจงอย่างไรก็เหมือนนำน้ำเปล่ามากวนในหม้อความหมายคือไม่มีสาระสำคัญที่ประชาชนต้องการคือ หนึ่ง ทำไมถึงออกระเบียบในช่วงที่ทักษิณต้องโทษจำคุก สอง ความคืบหน้าอาการของทักษิณตลอดการพักรักษาตัวจึงไม่แปลกที่ประชาชนจะมองว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรัฐบาลต่างทำเพื่อช่วยทักษิณทั้งสิ้นและอาจจะซ้ำรอยเหตุการณ์ในช่วงรัฐบาลทักษิณหรือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่ที่สุดท้ายลูกน้องต่างยอมถวายตัวเพื่อตระกูลชินวัตรนำไปสู่จุดจบที่เรือนจำก็ต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนโดยที่นายใหญ่ไม่ยินดีอาทิบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หรือจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำเสื้อแดงเป็นต้นส่วนใครบ้างที่มีแนวโน้มที่จะถูกเช็คบิลเอาผิดในอนาคต หนึ่ง อธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นหน่วยงานที่พิจารณาให้ทักษิณรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ วันของการรักษาตัว กรมราชทัณฑ์กลับไม่มีการชี้แจงถึงความคืบหน้าอาการป่วยของทักษิณแม้แต่ครั้งเดียว อีกทั้งการใช้อำนาจพิจารณาอนุญาตให้รักษาตัวนอกเรือนจำตลอด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ปลัดกระทรวงยุติธรรม หรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้พิจารณาตามอาการหรือไม่ว่าสมควรนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจต่อ นอกจากนี้คณะทำงาน เก้า คนที่ในระเบียบเขียนไว้ ซึ่งเป็นรองอธิบดีคนใดคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทัณฑสถาน ผู้อำนวยการ เจ็ด คน ผู้เชี่ยวชาญอีก สอง คน ซึ่งถ้าเก้าอรหันต์เป็นคนชี้เป็นชี้ตาย ที่จะส่งเสนอเรื่องไปยังอธิบดีเพื่อเซ็นอนุมัติในขั้นสุดท้าย ก็อาจจะมีความผิดตามมาในอนาคต หากถูกปปช.ชี้มูลกรณีอนุมัติให้ทักษิณกลับไปคุมตัวที่บ้าน โดยนายวัชระเพชรทอง อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์แฉว่าทักษิณนักโทษหมายเลข หกหกห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์สองหกหกแปด ไม่ได้กรอกแบบประวัติรอทหนึ่งศูนย์หนึ่ง แบบประวัตินักโทษจำนวนสี่หน้าในฐานข้อมูลแม้แต่บรรทัดเดียว ไม่ลงรายละเอียดเหมือนนักโทษทั้ง สี่แสน ราย สอง แพทย์ผู้ดูแลจากโรงพยาบาลตำรวจ ผู้ซึ่งติดตามความคืบหน้าอาการของทักษิณได้พิจารณาตามอาการหรือไม่ หรือว่าแอบเอื้อประโยชน์ให้ทักษิณ เพราะว่าอาการของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือแม้กระทั่งความดันสูง แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่อาการจะไม่ดีภายใน สอง เดือน และยิ่งไปกว่านั้น ยังมีนักโทษที่มีอาการอยู่ในลักษณะเดียวกัน แต่กลับไม่ได้รับอภิสิทธิ์เหมือนทักษิณ สาม รัฐบาลเพื่อไทย แม้แต่นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นผู้ที่อำนาจสูงสุดก็ไม่สนใจกับกรณีนี้ เพราะเนื่องจากอาจจะเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียร่วมกัน ซึ่งถ้ามีความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ นายกก็มีอำนาจสูงสุดมีสิทธิ์ที่จะเรียกให้ตรวจสอบ หรือทบทวนระเบียบที่ออกมา ขณะที่นายศรีสุวรรณจรรยา ผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินได้ยื่นร้องเรียนเกี่ยวกับกรณีนี้แทบทั่วทุกสารทิศ ทั้งจี้กรมราชทัณฑ์ให้เปิดเผยรายงานอาการป่วย ร้องกระทรวงยุติธรรมให้ตั้งคณะกรรมการสอบพิเศษขึ้นมาสอบสวนเจ้าหน้าที่รัฐ ร้องแพทยสภาสอบจริยธรรมหมอราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจที่รักษาทักษิณ รวมถึงร้องปปช.ตรวจสอบการทำหน้าที่ของผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ว่าเป็นการช่วยเหลือทักษิณเป็นกรณีพิเศษหรือไม่ ส่วนนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์และนายนิติธรล้ำเหลือทนายความก็จะเดินหน้ายื่นศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางวินิจฉัยเอาผิดเช่นกัน หากศาลวินิจฉัยว่าเจ้าหน้าที่รัฐมีความผิด คงหนีไม่พ้นปอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และความผิดในมาตราอื่นๆตามมา อาจนำไปสู่การเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐชุดใหญ่ รวมถึงรัฐมนตรีบางราย เพราะมีหลายคนเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ จึงต้องลุ้นกันว่าจะซ้ำรอยกับรัฐบาลยุคก่อนๆหรือไม่ที่นายใหญ่รอดแต่ลูกน้องติดคุก สุดท้ายการทำหน้าที่ของสภาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในเดือนเมษายนปีหน้าคงหนีไม่พ้นประเด็นนักโทษเทวดา ซึ่งอาจนำไปสู่จุดจบของรัฐบาลเศรษฐาในอนาคตก็เป็นได้